ย่าง
มีหมูกับไก่นะ
How much?
Twenty thousand for one.
โอ้ยร้อนๆเลย เหมือนบ้านเราไหมหมูย่างบ้านเรา
ไม่เหมือน
Mister four to go.
เอากี่ไม้ดีเท่เดี๋ยวมาซื้อร้านนั้น
ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ผมอยู่ที่ฮานอยนะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามากินหมูย่างเวียดนามครับ หมูย่างที่ฮานอยนะ นี่นี่
I have a curiosity.
อืม
ย่าง
มีหมูกับไก่นะ
How much?
Twenty thousand for one.
โอเค
โอ้ twenty thousand เลยนะยี่สิบ
twenty
ตอนนู้นหมื่นห้า
เออ ก็ลองดูดู คือมันมีหลายร้านนะ แต่ผมเห็นร้านเนี้ยของหมดเร็วมากก็เลยจะลองดูนะ มีไก่ มีหมูนะครับ อืม
อ่า pork
มึงสั่งของมึงเลย
four
Pork อ๋อ
pork four
อืมอืม sorry what name food name food
เวียดนาม name
เวียดนาม name
Bánh bánh mì Bánh mì thịt nướng.
บันหมี่ถิงเหลืองออก thank you โอเค สรุปก็คือมันคือบันหมี่นั่นแหละครับ ถ้าเราถ้าเราเอาเนี่ยเรียกว่าบันหมี่นะ ถ้าเอาขนมปังด้วยอะแต่ถ้าเกิดเราเอาแต่ไม้อย่างเดิมอะน่าจะเป็นอีกชื่อหนึ่ง
เออหอมอ่ะ
อ่ะ
หอมอ่ะ
อันนี้ได้แล้วใช่ไหม
ใช่
โอ้
อ่ะมันหายไปไหนอ่ะ เออ
โหร้อนๆเลย
ครับพ่อ
อันนี้มันจะมี pork กับไก่นะครับ แต่วันนี้นัดเอา pork มาให้
pork จุดกบ
<laughs> มันเป็นหมูของบันหมี่อะแม่ที่กินขนมปังอะแต่ว่าเราไม่เอาขนมปังไงเรากินแต่หมู
อันนี้คืออะไร อร่อยอ่ะ
หมูครับหมูฮะ
แต่ร้านเมื่อวานเผ็ด
ร้านเมื่อวานจะออกแดงๆแล้วก็เหมือนจะหวานๆด้วยนะ
เออแล้วเมื่ออันนี้อร่อยอ่ะ
คือคือมันมีหลายร้านมากครับแต่เวลาเดินอะมันจะน่ากินเพราะมันจะควันหอมเนี่ยย่างย่างหอมมากๆเลย
อันนี้ไม่หวานเลย ไม่อร่อย
อร่อยใช่ไหมแม่เป็นไงบ้างแม่โอเคปะ
อร่อย
เหมือนบ้านเราไหมหมูย่างบ้านเรา
ไม่เหมือนหมูย่างบ้านเรามันหวาน
ไม่เหมือนเนาะ อ๋ออันนี้ไม่หวานใช่ไหม นี่นี่คนนี้อันนี้เป็นไงพ่อ ได้อยู่ใช่ไหมเค็มไหมพ่อหรือหวานหรือยังไง
รสชาติกำลังพอดี
เหนียวไหมหมูเขา โอ้โหพอดีเคี้ยวนะ
ไม่เหนียวนุ่ม
อืม
ไม่อร่อยอ่ะ
โอเคโอเค นี่โอ้โหจะหมดไม้แล้วอันนี้อร่อยเลยหิวครับเนี่ย
หิว
<laughs> อร่อยด้วย
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยใช่ไหมโอเค
ยิ่งกินร้อนๆก็อร่อย
ร้านเนี้ย ผมได้กินอ่ะคือมันรู้สึกได้เลยว่ามันเป็นการย่างแบบคลีนคลีนอ่ะ
แต่ร้านนี้ไม่มีความเผ็ด
อ่า
ไม่ได้ทาไอ้ซอสเผ็ดเหมือนร้านนั้นเลย
อ่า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 ก็เหมือนหมักหมักเกลือหมักผงชูรสอะไรอย่างงี้เนาะเพราะสีเพราะสีไก่สีหมูเขาว่า
แล้วผมพาไปซื้ออีกร้านหนึ่งด้วย
มัน มันเหลืองมัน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 ขาวขาวอ๋อมีจะเอาอีกร้านใช่ไหมโอเคครับคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยว
จะไปซื้ออีกร้านหนึ่งด้วยพ่อ
อ่าอย่ารออีกร้านหนึ่งโอเคโอเคโอเค
อืม
นี่ครับ แป๊บเดียวเองนะด้านหลังผมอะ หัวมุมนี่เองนะเสาไฟฟ้าเนี่ยแล้วก็ตรงข้ามกันก็เจออีกแล้วครับร้านนี้ขโมงเลยนะ คืออันนี้ผมกินไปเมื่อวานแล้ว มันจะออกหวานๆหน่อยนะครับแล้วไก่แล้วหมูเขาเป็นสีแดงนะ อืม นี่โอ้ยเหลือแค่นี้เหรอเนี่ย ไม่ทำไมเมื่อวานมันต้องแดงวะ
ถามว่าถามมาละ
เออเออ
ถ้ารวมขนมปังด้วยมันจะเป็น สี่หมื่น
อ๋อถ้าเป็นขนมปังอีกราคาหนึ่งถูกไหม
สี่หมื่น สี่หมื่นแต่เห็นไหม
อืม นัดถามมาแล้วนะสี่หมื่นนะขนมปัง
อาจจะมีอันนี้สองชิ้นไง
อ๋อสองชิ้น
แต่ถ้าเราซื้อเดี๋ยวเดี๋ยวจะหมื่นห้าหมื่นห้าไอ้ขนมปังคงหมื่นหนึ่งมั้ง
อ๋อหมื่นหนึ่งโอเคอันนี้อันนี้สองชิ้นนะอันเนี้ยสองชิ้นขนมปังหนึ่งสามหมื่นอ่ะสี่หมื่น
อ่าสี่หมื่นตัวเนี้ยสี่หมื่น ก็แปลว่าอันนั้นสองหมื่น
ก็ประมาณประมาณเดียวกันนะหนีไม่พ้นเท่าไหร่ อืม
ผมสั่งไปสี่ไม้
น่ากินว่ะ นี่นี่เขาก็ตัดให้ไง
โอ้
What what name what name food
What name uh, Bốc
Pork เวียดนาม name
Thịt xiên nướng.
is no
มีเส้นเหรออะไรวะ
ถูกถูก thank you
Thank you
ถูกผิดไม่รู้ กินข้างหน้าไหม ลองหน่อยครับลองเปรียบเทียบกันหน่อยร้านนู้นกับอันนี้นะ คือมันแล้วแต่ชอบนะนี่ผมบอกกันนะอันนี้พอดี
แต่อันนี้เหมือนเบากว่าป่ะแม่
พอดีร้านมันใกล้กันผมก็เลยมาเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆ
อันนี้เบากว่านะ
เบากว่าคือจำนวนไม้ไม้เล็กกว่า
เบา อันนี้ อันนี้ไม้เล็กกว่าไม้เล็กกว่า
ไม้เล็กกว่าชัดเจนนะอ่า
ไม้ด้วยไม้สั้นด้วย
ราคาก็ต่างกันอ่ะลองชิมซิอันนี้หมูนะอันนี้หมู เมื่อวานอ่ะกินอ่ะมันจะแดงๆอ่ะวันนี้ไม่แดงอ่ะ
เมื่อวานเผ็ดวันนี้ไม่เผ็ดนะ
อ่าใช่มันคนละรสชาตินะแปลกนะ
ไม่มันก็เขาก็
อร่อย อร่อย
เขาไม่ได้ทาให้หรือเปล่าวันเนี้ย
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ชัวร์ดูทรงแล้ว
เออเผ็ดเผ็ดแต่ว่าเผ็ด
โอเคละ
เผ็ดแล้วใช่ไหมมีเผ็ดขึ้นอันไหนอร่อยกว่ากัน
อร่อย อันนี้
เออไอ้อุ้ยก็บอกอันนี้อร่อยกว่าเออแสดงว่า
ไม่เพราะเราอาจจะชินกับความเผ็ดไหมแต่แต่รสแต่ร้านเมื่อกี้ถ้าถ้ารสชาติอ่ะ
เออ อ๋อร้านนั้นอ่ะผมกินร้านนี้เสร็จแล้วไปร้านนู้นอ่ะคนต่อคิวเยอะมากแล้วก็พอถึงคิวผมอ่ะก็หมดพอดีนะครับก็เลย
อันนี้หวานน้อยอันนี้มันไอ้นี่ด้วยมันใกล้เคียงหมูย่างไทย
ก็เลยเสียดาย อ๋อ
ใกล้เคียงหมูย่างบ้านเรา
โอเคก็อย่างที่ว่าแหละครับก็แล้วแต่คนชอบเนาะก็ยังไงก็ลองเลือกกินนะมันมีหลายร้านนะครับ
หมื่นห้า อร่อยถูก
เออหนาวๆงี้กินได้กินร้อนๆก็โอเคโอเคครับงั้นวันนี้ Mister four To go อี พี นี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ อี พี หน้าจะไปไหนฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้บ๊ายบายครับ
Mister four to go.
Chicken and pork โอเค
ได้เลย
thank you โอเคโอเคอ่าสี่หมื่นใช่ไหม
แปดหมื่น
แปดหมื่นเดี๋ยว
มา
ไปพ่อ
ลองชิมก่อน
อันนี้คืออะไร
มีไก่ ผมสั่งไก่กับหมูมานะ
อันนี้คืออะไร
ไม่รู้ ลองไก่กับหมูดู นัดบอกอร่อยก็เลยสั่งมาเยอะหน่อย
เอวนี่เขา
ไก่ปะอันนี้ไก่ไหม
น่าอร่อย
อร่อยไหม
จืดจืด
จืดเหรออืม
เค็มนิดนึง
เราก็แล้วแต่คนชอบนะแต่เดี๋ยวลองดูว่านัดกินร้านนู้นจะเป็นไงอ่ะลองหมูเขาดิ
อ่ะ
ดูดิเมื่อวานเรากินหมูไง
อืม อืม รสชาติมันต่างกัน หมูมีรสชาติมากกว่า
อืมแต่นุ่มกว่านะแต่แต่จุซี่นะ
หอม